ทีนี้มาดูทางด้านของรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ไปพูดคุยค่ะหาตลาดในการส่งออกสินค้า โดยเฉพาะที่จีนนะคะอย่าง 12 ปันนาเนี่ยก็ไปคุยกันนะคะ ถึงการที่จะพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษห้วยทรายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะคุย 3 ฝ่ายทั้งลาวจีนแล้วก็ไทยของเรา พัฒนาระบบโลจิสติก แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนไม่ใช่แค่สินค้าเกษตร แต่มีเรื่องของโลจิสติกการท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะขณะที่การไปเยือนด่านโมฮานของจีนกับด่านบ่อเต็นของลาวนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นด่านสำคัญ มีการพูดคุยว่าขอให้เพิ่มเวลาทำงานหน้าด่าน เพื่อลดการแออัดในการขนส่งสินค้า จะเริ่มเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผลผลิตผลไม้ไทยของเราออกสู่ตลาดเยอะ คือความแออัดเนี่ยมันถึงขั้นที่ว่าบางทีใช้เวลา 5 วันนะกว่าที่จะส่งสินค้าผ่านไปได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องแคร่ที่จะมารับตู้คอนเทนเนอร์ด้วยค่ะจากการคุยเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะเพิ่มเวลาเปิดปิดด่าน จากปิด 6 โมงเนี่ยขยับไปเป็น 3 ทุ่มนะคะ ดังนั้นเวลาทำการก็จะเป็น 8 โมงจนถึง 3 ทุ่ม จะเพิ่มช่องทางการเข้าออกของรถบรรทุกด้วย จากเดิม 2 ช่องเพิ่มเป็น 12 ช่อง แล้วก็เชื่อว่าจะมีการประสานนะคะ ไปยังทางการลาวด้วยนะคะ ว่าจะทำช่องทางการเข้าออกให้มันสะดวกขึ้น แล้วเสร็จภายใน 2 ปีค่ะ
หลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้คุยกันทั้งกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์กับทางการจีนและกรมศุลกากรจีนอยู่แล้วก็คิดว่ากลับไปที่เราประสานงานกันโดยบรรยากาศที่เห็นอยู่ผมคิดว่าน่าจะแก้ไขได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วคิดว่าน่าจะช่วยบรรเทาทำให้ผลไม้ไทยไม่ต้องเน่าเสียนะครับสามารถทำได้เร็วเราคาดหวังว่าจาก5วันน่าจะเหลือสัก3วันนะครับแล้วก็จะเร่งให้ไปซึ่งก็เห็นประโยชน์ร่วมกันเพราะว่า ถ้าเราทำได้เวลาน้อยทางการจีนเอาเข้าไปได้เร็ว เกษตรกร ผู้บริโภคชาวจีนก็จะได้ทานผลไม้ที่สด มากขึ้นซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะปรารถนาอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ลดเวลาในการดูเนี่ยมันก็ลดคอสมันก็ทำให้สินค้าราคา ลดลงนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคชาวจีนก็คิดว่ามาครั้งนี้ในส่วนต่างๆนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็พรุ่งนี้ผมยังจะเจอนักธุรกิจของ 12 ปันนาซึ่งมีความสนใจจะไปลงทุนในประเทศไทยหลายด้านนะครับ